7เทคนิคของการสร้าง connection นะคะ วันนี้ออยต้องบอกก่อนว่า มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะ ที่ว่าพวกเราเนี่ยจะจำเป็นจะต้องมี connection ทุกคนเห็นว่าจำเป็นไหมคะ ถ้าใครคิดว่าตอบออยได้ก็ตอบหน่อยนิดนึงนะคะว่าจำเป็นนะคะ หรือบางคนคิดว่าไม่จำเป็นฉันอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ก็ได้ <laughs> นะคะ เพราะว่าออยมองว่าคนเราเนี่ยต้องบอกว่าเราทำธุรกิจเพราะอะไร เราทำธุรกิจเพราะเงินนะคะ เพื่อความอยู่รอดของตัวเองนะคะ ชัดค่ะจำเป็นค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่าฮะถามว่า เคยถกเถียงประเด็นเรื่องนี้กันมานานมากว่าเราจำเป็นจะต้องอยู่คนเดียวบนโลกไหมคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะโค้ชเพชรโค้ชเพชรนะคะบอกว่าเขาหลายเป็นหลายครั้งที่เขาบอกว่าเขาอยากกลับไปอยู่นะคะในป่าหลายครั้ง แต่ออยมองว่าสุดท้ายแล้วเราเกิดมาเราก็ต้องมี connection นะคะต้องมีคนนะคะเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ที่เราจะต้องมีสังคมเป็นของตัวเองด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้าง connection มันสำคัญยังไง อันดับแรกก็ต้องบอกก่อนว่าการสร้าง connection บางคนสมัยก่อนเนี่ยเอาง่ายๆในสมัยทำงานประจำดีกว่าทำงานประจำในสมัยก่อนมองว่าฉันเข้าได้ด้วยตัวเองฉันได้ ฉันไม่จำเป็นต้องมี connection ฉันเข้าทำงานด้วยความสามารถของตัวฉันเองอะไรแบบนี้ แต่บางคนบอกว่าไม่ใช่ ฉันไปเพราะว่าฉันจะไปสร้าง connection ที่นั่น ฉันไปไม่ได้บอกว่าให้เอา connection ของเราเพื่อเข้าไปแบบมีเส้นสายนะคะ แต่ออยมองว่าการสร้าง connection เพื่อทำให้เราเนี่ยได้เจริญเติบโตในหน้าที่การงาน เจริญเติบโตในธุรกิจส่วนตัว เติบโตในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง เอาลองนึกภาพดูสิสมมุตินะ รถเสียกลางทาง สมมติว่าถ้าเราไม่มีคนที่อยู่ใกล้ในบริเวณนั้น หรือว่าสัญญาณโทรศัพท์ก็แทบจะไม่มี หรือว่าแถวนั้นไม่มีศูนย์บริการอะไรอย่างเงี้ย คนแรกที่เราจะนึกถึงคือใคร อันเนี้ยมันก็คือเสมือนว่ามันเป็น connection แล้วนะคำว่า connection คือคน คนนะคะ คือคน เพราะฉะนั้นออยมองว่าณปัจจุบันเนี้ยใครรวย connection คนนั้นสำเร็จในธุรกิจอย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้มันเขียนว่า your internet connection is unstable อีกแล้ว ไม่แน่ใจว่ามันจะชัดเจนหรือเปล่านะคะอ่ะมาเริ่มต้นกันก่อนเลยนะคะ เราจะเริ่มต้นการหา connection จากไหน จากสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่เราเคยเหมือนทำสัมมนาหรือเวิร์กช็อปหลาย ๆ อย่างว่าเราจะหาได้จาก FFBC ใช่ไหม แต่วันนี้เราจะมีเทคนิคอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่จะมาพูดถึงในเรื่องของการสร้าง connection ก็คือ business working networking นั่นเองนะคะ เราหาได้จากงานสัมมนาต่าง ๆ อันนี้ออยจะมาพูดถึงในงานสัมมนาเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเนื่องจากออยมองว่าสัมมนาสมัยเนี้ยมันมีคนเยอะอ่ะไม่ต้องสัมมนาก็ได้ โรงเรียน ห้างสรรพสินค้า อะไรดี ใครนึกออกช่วยเขียนอะไรมาได้ โรงพยาบาล ฟิตเนส คอร์สสถานที่อบรมต่างๆ เอาเป็นว่าคนไปอยู่ตรงไหนอ่ะตรงนั้นน่ะคือแหล่งหา connection เพราะฉะนั้นหลาย ๆ คนบอกว่าไม่รู้ว่าจะสร้าง connection ยังไง เดี๋ยววันนี้ออยจะมาแนะนำนะคะ แต่วันนี้หลัก ๆ เนี่ยออยอยากจะให้ทุกคนลองไปหางานอบรมสัมมนาบางอย่าง แล้วเพื่อไปหา connection ที่นั่นออยว่ามันน่าจะเป็นแหล่งที่ดีนะคะ อันดับแรก ข้อแรกคือเราจะต้องรู้จักตัวเองก่อนนะคะคำว่ารู้จักตัวเองหมายถึงว่าเราต้องการอะไร I need อะไร I can อะไรนะคะ อะไรคือจุดเด่นของเราที่แตกต่างจากคนอื่น อันนี้หมายถึงว่าเราต้องรู้ความต้องการของตัวเองก่อนว่าอ่ะออยจะยกตัวอย่างเนี้ย การที่ออยจะเป็น ผู้นำ ได้ในธุรกิจนูสกินนะคะออยเน้นในเรื่องแหล่งตลาดของสุขภาพอ่ะออยเน้นตลาดสุขภาพนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ออยต้องการ เน้นตลาดสุขภาพ เน้นตลาดความงาม เพราะว่าการลดน้ำหนักไม่ใช่เป็นเรื่องของสุขภาพอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของความงามด้วยนะคะ มันเป็นเรื่องของ ค่านิยมด้วยนะคะ อันนี้คือ I need นะ I can คือหมายถึงว่าเราเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะคะ อันนี้เราต้องรู้จักตัวเราเองก่อนเป็นอันดับแรก ตัวเราเองทำอะไรได้บ้าง เรามีความสามารถอะไรได้บ้าง อันนี้ให้ list จดออกมาให้ได้เยอะที่สุดนะคะ แล้วอะไรคือจุดเด่นของเรานะคะ จุดเด่นอารมณ์เหมือนประมาณทำเป็น จุดอ่อนจุดแข็งของเราอะไรโอกาสอุปสรรคอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ข้อแตกต่างของเราจากคนอื่น เราแตกต่างยังไงเอายกตัวอย่างของตัวเองแล้วกันเนาะเพื่อให้ตัวเองอ่ะทุกหลายๆคนอ่ะไปวิเคราะห์ตัวเองได้นะคะ อันดับแรกออยก็จะบอกว่าออยเองเป็นคนต้องการหากลุ่มคนที่รักสุขภาพ ต้องการ คนที่รูปเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเอง สิ่งที่ฉันสามารถทำได้คือตอนนี้ฉันมีความรู้ นะฉันมีความรู้ ฉันมีความสามารถในการแนะนำให้เขาลดน้ำหนักได้ อะไรคือจุดเด่นของออย ก็คือออยสามารถนำเสนอ พูดในเรื่องวิธีการต่างๆได้นะคะ อะไรที่แตกต่างไปจากคนอื่น คือออยเป็นนักวิ่ง ออยเป็นนักวิ่งออยจะได้เรียนรู้ในเรื่องของ กีฬาต่างๆด้วย ให้เขาออกกำลังกายอย่างถูกต้องนะคะ และที่สำคัญก็คือออยได้ใบ cert จากแม่ฟ้าหลวงด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างที่ว่าให้เราวิเคราะห์ตัวเองว่าเราเป็นยังไง จุดเริ่มต้นจากการสร้าง connection ก็คือเราจะต้องเริ่มต้นจากตัวเองก่อนนะคะ ถัดมาคือ จะแบ่งเป็นแยกย่อยให้เป็นทั้งหมด 3 หัวข้อด้วยกันนะคะ ก็คือ value proposition value proposition หมายถึงว่าคำถามรู้จักตัวเอง ว่าเราเนี่ยตัวเองอ่ะต้องการคนแบบไหนอ่ะอย่างออยเงี้ยถามว่าต้องการคนแบบไหนที่ต้องการคนมาเข้า TRB ก็คือต้องการคนที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพและเขาน่าจะมีปัญหาเรื่องโรคความดันเบาหวานอะไรพวกนี้มา หรือไม่ก็หมอเนี่ยต้องการให้ลดน้ำหนักละอันนี้คือสิ่งที่ออยคนต้องการใช่ไหมคะหรือคนอยากได้คนที่ต้องการที่ไม่พอใจในรูปร่างลดน้ำหนักมาตั้งนานแล้วลดน้ำหนักไม่ได้สักทีอะไรประมาณนี้นะคะคนแบบนี้เป็นกลุ่มคนที่ออยอยากจะหามาก อันนี้จดเอาไว้ก่อนนะอันนี้คือสิ่งที่เราอยากต้องการนะคะอันถัดมาจากข้อที่1แตกตัวย่อยออกมาก็คือเป็น ideal partner profile หมายถึงว่าคุณน่ะมองหาใครที่เป็นโปรไฟล์ของคนนั้นๆอ่ะอย่างออยบอกว่าไอ้คนที่ป่วยมาจากหมอเนี่ยไม่ใช่ป่วยมาจากหมอป่วยเพราะหมอบอกว่าต้องกินยาหรือว่าเป็นโรคต่างๆนะคะโรค NCDs อะไรพวกนี้ถามว่า ต้องเป็นคนที่น่าจะต้องมีงบประมาณพอสมควรแหละ ต้องมีความอยากที่จะต้องการอยากลดน้ำหนักมากๆอันนี้คือโปรไฟล์ของเขา โปรไฟล์ของเขาเจาะลึกไปได้ที่ว่าอาจจะต้องอยู่ในกรุงเทพเพราะว่าการที่ไปอยู่ในกรุงเทพเนี่ยมันสามารถทำให้เราเนี่ยหาเขาได้ง่ายไปชั่งน้ำหนักเขาได้ง่ายอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้คือโปรไฟล์ของลูกค้าที่ออยอยากได้หรือกลุ่มคนที่เขาสนใจอยากจะลดน้ำหนักเพราะว่าไม่พอใจในรูปร่างอันนี้ต้องเป็นกลุ่มคนที่เข้าฟิตเนสไหม เข้าฟิตเนสเป็นประจำกลุ่มคนพวกนี้น่าจะเป็นกลุ่มคนที่เขามีความต้องการอยากเปลี่ยนรูปร่างอยากมีความแข็งแรงมากขึ้นอันนี้คือเป็นโปรไฟล์ของเขานี่ออยค่อยๆเจาะลึกลงไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะคราวนี้ถัดมาไอ้ list ที่ออยให้พูดที่ออยพูดมาทั้งหมดเนี่ย ให้ทำยังไงรู้ป่ะให้ list ออกมาเป็นรายชื่อเห็นป่ะพอออยพูดออกมาว่าเราต้องการคนแบบไหน เราต้องการคนอย่างไร เขาอยู่ตรงไหนของประเทศอยู่บนไหนของบนโลกอันเนี้ยเราสามารถ list รายชื่อออกมาได้ละเราจะนึกได้ว่าอ๋อไอคนนั้นน่ะอยู่ที่ไหนไอคนนั้นน่ะเป็นยังไงนะคะแล้วก็ถัดมาก็คือ networking goal หมายถึงว่าเป้าหมายในการที่เราอยากจะไป connection กับเขาก็คือเป้าหมายของเราก็คือเราอยากไปปิดเราอยากไปบอกต่อสุขภาพดีเราอยากไปแนะนำสิ่งที่ทำให้เขาเปลี่ยนรูปร่างได้เราอยากไปปิดการขายเขาเราอยากไปแนะนำเขาอันนี้คือเป้าหมายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ1เนี่ยมันแบ่งย่อยออกมาเป็น3หัวข้ออันเนี้ยออยต้องการให้ทุกคนน่ะสามารถ list รายชื่อออกมาได้เพราะตอนแรกเราอาจจะนึกไม่ออกใช่ไหมว่าเราจะหา potential จากกลุ่มคนเหล่านี้ได้อย่างไรนะคะอันเนี้ยถ้าเกิดตอบโจทย์ตรงนี้ได้ทุกคนจะ list รายชื่อออกมาได้นะคะข้อที่2นะคะก็คือการสร้าง first impression พอเราได้รายชื่อแล้วสิ่งที่เราคิดนึกในใจว่า เดี๋ยวออยเนี่ยตอนสมมตินะออยตัดสินใจว่าเดี๋ยวออยจะไปฟิตเนสเดี๋ยวออยจะไปฟิตเนสเพราะไอ้ตรงกลุ่มนั้นนะเป็นกลุ่มคนที่น่าจะเป็นกลุ่มคนที่อยากต้องการที่จะลดน้ำหนักอยากจะเปลี่ยนรูปร่างออยก็เดินไปฟิตเนสเนาะสิ่งที่สำคัญอันดับแรกก็คือการสร้าง first impression First impression สำคัญมากๆเลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ การแต่งตัว แววตา สีหน้า ความมั่นใจ อ่ะลองนึกภาพดูสิ ถ้าเกิดออยไป สมมติออยทักไปคน เฮ้ยสวัสดีค่ะ ออยนะคะ ออยเป็นนักวิ่งค่ะ ยินดีที่รู้จักค่ะ คำถามคือใครอยากรู้จักออยวะ <laughs> ถ้าออยไปแบบสะเงาะสะแงะแบบเนี้ยนึกออกว่า คือไปถึงอ่ะ แววตา สีหน้า ความมั่นใจ จังหวะจะโคนในการพูด อันนี้สำคัญมาก หรือบางคนไปทำเสียงเบาๆ สวัสดีค่ะ ยินดีรู้จักค่ะ ไม่มีใครอยากรู้จักเราหรอก <laughs> นึกออกไหม หรือไม่ก็เขาก็ไม่ believe ในตัวเรา เพราะว่าดูเหมือนว่าเราจะไปเปลี่ยนแปลงตัวเขาไม่ได้ สิ่งสำคัญที่สุดมากๆเลย มันคือความมั่นใจ หลายๆครั้งที่ออยพูดเสมอว่า เนื้อหาเนี่ยยังไม่สำคัญเท่าความมั่นใจ นึกออกไหมว่าออยจะเล่าให้ฟังบางทีเวลาออยไปหาลูกค้าเนี่ย แล้วหรือเราไปหา prospect หรืออะไรบางอย่าง หรือนักเรียนของออยเนี่ย บางทีออยไม่รู้ว่าออยจะตอบยังไงนะ เอาจริงๆนะ ก้มแก้มก้มแก้มตอบไป แต่ความมั่นใจเรามีเต็มเปี่ยม ใช่ป่ะ ความมั่นใจเรามีเต็มเปี่ยมเวลา
เพราะว่าอะไรรู้ไหมมัน
อาจารย์สุเดี๋ยวนะคะ เปิด โอเค ออยปิดละ เหมือนประมาณว่าเวลาเราไปถึงเราอาจจะยังตอบได้ไม่ดีหรอก แต่มั่นใจ เรามั่นใจนะว่าเราช่วยเขาได้ พอเรามั่นใจช่วยเขาได้เนี่ย มันทำให้เรารู้สึกได้ว่า เฮ้ย เขาอะคือคล้อยตามไปกับเราอะพอเขาคล้อยตามไปกับเรา เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ เอ้ย อีกคนเนี้ยแม่งต้องช่วยอะไรเราได้แน่นอน อันเนี้ยมันคือความมั่นใจสำคัญมากๆเลยนะ energy เนี่ย energy สำคัญสุดๆเลยนะคะ ถัดมา ฟังเขาเยอะๆ เวลาเราเจอใครเนี่ย เราต้องฟังเขาเยอะๆ ถามเขาเยอะๆ เพราะการฟังการถามอ่ะ มันส่งผลทำให้เรารู้จักเขามากขึ้น ในเมื่อเขาอ่ะรู้จักเราแล้ว ไอ้พูดผิด ในเมื่อเรารู้จักตัวเราแล้ว เราก็ต้องรู้จักเขาให้มากขึ้น ไม่ใช่ไปถึงก็พูด เนี่ยนะคะ ออยเป็นนักวิ่งนะคะ ออยเป็นนักโภชนาการนะคะ เนี่ย ออยเนี่ยนะ พี่ออยคิดว่าความรู้ที่ออยมีเนี่ย ทำให้พี่เนี่ยลดน้ำหนักได้นะคะ การทำ IF เนี่ยนะ คือพูดไปจนไม่รู้แล้วว่าเขาต้องการอะไร อันนี้คือไม่ถูก สิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้องถามเขาเยอะๆว่าเขาต้องการอะไร อันนี้คือสิ่งสำคัญมากนะคะ ข้อที่3นะคะ เลือกสถานที่ให้เหมาะสม จะได้เจอคนที่ต้องการ เห็นไหม อันนี้สำคัญมากๆ สมมติว่าถ้าเกิดออยไปไหนดีอะ ไปงานวัดแล้วกัน คำถามคือเราจะเจอโพสเปกของเราไหม เราอาจจะเจอก็ได้ คนอ้วนเต็มไปหมดเลยนะ <laughs> งานวัดอะ เพราะว่างานวัดเป็นไง ของกินเยอะ แต่เขาอาจจะไม่ใช่กลุ่มเป้าหมายของเรา เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีกำลังเงินที่จะมาซื้อของของเรา ก็ได้อะ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ หรือถ้าเกิดเราจะไปฟิตเนสไหม เชื่อไหมว่าสมัยก่อนอะ ก่อนที่ออยจะคุยกับคนแปลกหน้า หรือคุยกับคนที่เขาทักทายมาหาออยอะ สมัยก่อนออยมี list เลยนะว่าเขาเนี่ย ออกกำลังกายในฟิตเนสหรือเปล่า อันเนี้ยออยถามก่อนอันดับแรกเลยนะ เพราะออยอยากจะเช็คไงว่าเขาอะมีงบหรือเปล่า การที่คนเราจะเข้าฟิตเนสได้อะมันต้องมีเงินหลักหมื่นนะรู้ป่ะเออ หรือไม่ก็ถ้าเกิดสมมติว่าอะอย่างพี่โกอะไอเดียดี ที่เอาเครื่องสแกนเนอร์ออกไปอะให้จ่ายตัง200 บาท ถามว่าแค่อีจังตัง200 บาทยังไม่จ่ายเนี่ย ก็คงไม่มีปัญญามาซื้อของของเราปะ <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ต้องมองในถึงด้วยว่าเขาคือกลุ่มเป้าหมายที่แท้จริงของเราหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปในสถานที่ที่เหมาะสมนะคะ อาจจะเป็นที่ไหนอะอย่างยกตัวอย่างตัวออยเองนะ เวลาออยจะไปหานักเรียนหรือ prospect นะคะ หรือลูกค้าเนี่ยแหละคนใหม่ๆเนี่ย ออยรู้เลยนะว่าถ้าเกิดออยไปแถวลาดพร้าวอะออยปิดการขายได้แน่นอน คือค่อนข้างมั่นใจ เออ เพราะอะไร เพราะคนแถวนั้นน่ะเป็นส่วนใหญ่เป็นคนกลุ่มที่มีเงินนะคะ แล้วก็เวลาออยไปแถวปทุมธานี พวกรังสิตคลองหนึ่งสองสามสี่อะไรพวกเนี้ย ไปทีไร fail ทุกทีเลย คือเขาไม่ค่อยมีงบ อะไรประมาณเนี้ยส่วนหนึ่งนะ หรือว่าไปที่ไหนอะในเมืองอะในเมืองเนี้ยอโศกสุขุมวิทอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยมีโอกาสสูงมากนะคะ หรืออาจจะบอกว่านัดไปเจอที่ออฟฟิศของเขา โอ้อันเนี้ยเรารู้ได้เลยว่าเขาทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ หรือบางคนอาจสมมติว่ายกตัวอย่างในกลุ่มแม่บ้าน ในกลุ่มแม่บ้าน แม่บ้านเนี่ยก็มีแบ่งเป็นสองประเภทเหมือนกันว่าแม่บ้านที่จ่ายตังเอง กับแม่บ้านที่ให้สามีจ่ายอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นสองอย่างเนี่ยก็เป็นสองอย่างที่ทำให้เขาตัดสินใจได้หรือไม่ได้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหล่งสถานที่สำคัญมากๆว่าเราจะไปหาคอนเน็กชันตรงไหน ลูกค้าของเราอยู่ตรงไหน อันนี้สำคัญมากๆนะคะ ใครเขียนมา เสียงแกว่ง ใช่ค่ะ network มันเขียนเมื่อกี้มันเขียนว่ามันไม่ stable ค่ะโอเคค่ะ ถ้าเกิดใครเสียงไม่ชัดเจนรีบบอกเลยนะคะอะขอบคุณมากเลยค่ะพี่บุ้ง แล้วก็ข้อที่สี่นะคะ การสร้างบทสนทนาที่ดี พอเจอแล้วปุ๊บเนี่ยนะคะจำเป็นมากๆเลยว่าจะต้องสร้างบทสนทนาที่ดี อันเนี้ยสำคัญที่สุดเลยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดจะเป็นสะพานเชื่อมที่ทำให้เรารู้จักกับคนใหม่อันดับแรกคือต้องหาจุดเชื่อมก่อน สมมติว่า เอ้าเป็นนักวิ่งเหมือนกันเหรออ๋อเป็นนักวิ่งเหมือนกันเลยค่ะอะไรเงี้ยเอามีลูกเหมือนกันเลยเหรอโอ้เนี่ยมีลูกเหมือนกันค่ะอายุ14ขวบแล้วอ๋อตอนนี้เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหาจุดเชื่อมสำคัญที่สุดนะคะ อย่าไปหาจุดขัดแย้งนะ เช่นไปคุยเรื่องการเมืองอะไรอย่างเงี้ยไปคุยเรื่องฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยไปคุยเรื่องที่ไม่มีฝั่งข้างอะไรพวกเนี้ยไม่ต้องไปคุยนะคะ ฟังแล้วคุยไปเดี๋ยวอาจจะทะเลาะกันได้นะคะ ต้องพยายามหาเรื่องที่มัน refer ให้ถึงจุดเขาไปได้อะอย่างออยเนี่ยเวลาคุยกันเนี่ยก็จะบอกว่าเชื่อไหมว่าออยจะรู้สึกว่าจะถูกชะตากับคนที่ชอบหมีเนย เพราะว่าออยเป็นคนชอบหมีเนยมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยออยจะสังเกตแบบว่าโทรศัพท์มือถือของใช้เลยเขาแบบออยก็จะพูดบอกว่าอุ้ยพี่ชอบหมีเนยเหรอคะอุ้ยชอบมากเลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบทำท่าตื่นเต้นอะไรประมาณเนี้ยเพจเองก็จะแบบส่งมาบอกว่าโอ้ยเนี่ยเจ๊เขาชอบหมีเนยมากเลยค่ะนี่แสดงว่าพลังหมีเนยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออหรือถ้าเกิดสมมติว่าเป็นหน้าจอเป็นรูปแมวโอ้ยสายแมวสายแมวเหมือนกันเลยเพจก็จะให้ดูรูปแมวแมวของเขา ลูกชายเขาของออยก็มีลูกชายของออยอะไรอย่างเงี้ยเออพลังแมวอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็คือเป็นจุดเชื่อมที่ดีที่สุดนะคะที่ทำให้เราคุยกันได้ <laughs> อะไรประมาณนี้เห็นไหมพอมันมีจุดเชื่อมปุ๊บเนี่ยมันสามารถคุยกันไปได้อย่างเช่นแบบ ตระกูลรุ่นไหนอะอย่างออยมองว่าไอโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้โรงเรียนรุ่นอะไรครับมาถึงก็เป็นพวกกันได้เลย OSK ใช่ไหมพี่ติ่งค่ะพี่ติ่งพี่ติ่งเขียน หน้าจอออยค่ะพี่ <laughs> ขอโทษทีนะคะ พี่ติ่งเขียนเล่นละ อะพี่ติ่งก็จะแบบพอเห็นใครใส่ wristband ปุ๊บรุ่นอะไรรุ่นอะไรครับอ๋อสวัสดีครับโอ้คุยปุ๊บปะไปเรื่อยใช่ไหมพี่ติ่งไปเห็นกลเม็ดกลยุทธ์ของพี่ติ่งในการ connection หาคนหาจุดเชื่อมอ้าวรุ่นอะไรเหรออ๋อผมอย่างนั้นพอดีเลยผมอย่างนี้พอดีเลยเห็นไหมคะพอการหาจุดเชื่อมได้ปุ๊บแล้วคราวนี้คุยกันไปได้เรื่อยเลยค่ะพอหาจุดเชื่อมปุ๊บเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือจะต้องมีบทสนทนาที่ปิด อย่างเหมาะสมเช่นบอกอ๋องั้นขอไลน์ไว้หน่อยค่ะเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวเราได้คุยกันอ๋อเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวได้เจองานนี้อะอันนั้นไม่เจอก็เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยก็นัดแนะกันอันนี้คือบทสนทนาเบื้องต้นนะคะอ๋อแล้วที่สำคัญอีกอันนึงว่าถ้าเราช่วยเหลืออะไรเขาก่อนได้ก็จะดีเรื่องจะดีมากๆเช่นสมมติว่าพูดถึงเรื่องแมวอะเนาะสมมติพูดถึงเรื่องแมวกันไป เออเนี่ยแมวพี่เนี่ยไม่สบายอ๋อพี่ออยแนะนำเลยคลินิกอันเนี้ยรักษาได้น้องแมวคนนี้เออน้องแมวเนี่ยของออยเนี่ยเคยมีปัญหาตรงจุดนี้เหมือนกันนะคะอะไรประมาณนี้แก้รูป แก้ ขอไลน์ส่งอ๋อถ่ายรูปเซลฟี่ด้วยกันแล้วก็ขอไลน์ส่งรูปให้อ๋ออันเนี้ยมุกรันพี่จำได้เลยนะคะอ๋อโอ้ยรู้จักกันแล้วอะถ่ายรูปด้วยกันหน่อยค่ะถ่ายรูปด้วยกันหน่อยอะขอส่งไลน์นะคะแลกไลน์กันเดี๋ยวส่งไปให้โอ้อันนี้สำคัญมากเลยค่ะอันนี้กลเม็ดของรันนี้พี่ไปใช้ตลอด <laughs> นะคะขอบคุณมากเลย upline เก่งสุดๆนะคะแล้วก็อีกอันนึงนะคะเป็นเทคนิคของพี่โกที่พูดประจำบอกว่าการถามให้เขาตอบ yes กับคุณ3ครั้งเป็นต้นไปเนี่ยมันจะทำให้เขาคอยตามคุณคิดเหมือนกันป่ะพี่คิดเหมือนกับหนูไหมว่าการมีสุขภาพที่ดีเนี่ยมันเป็นเวลที่ดีกับเรามากๆเลยพี่เห็นด้วยกับออยไหมว่าถ้าเกิดพี่ทำงานประจำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆออยว่าพี่เนี่ยถ้าป่วยแล้วพี่ก็จะไม่มีเงินเก็บนะต่อไปเนี่ยเพราะพี่จะต้องเอาเงินไปรักษาพี่เห็นด้วยไหมอะอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขา yes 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 กับเราทั้งสามครั้งมันก็ส่งผลทำให้ว่าเราสามารถที่จะ connect กับเขาได้ง่ายมากขึ้น นะคะ ข้อที่ 5 นะคะ การติดตามผลพอพบปะกันแล้วเนี่ยก็ต้องการพบปะติดตามผล การติดตามผลหมายถึงว่าพอเราพูดคุยกันเสร็จแล้วเนาะหลังจากนั้นน่ะเราก็ต้องมาติดตามผลคำว่าติดตามผลของออยหมายถึงว่าเราก็เช็คเขาดูซิว่าสิ่งที่เราพูดคุยกับเขาไปวันนั้นน่ะหลังจากนั้นน่ะเขามี feedback อย่างไรใช่ไหมคะก็คือ 28 ชั่วโมง เอ้ยพูดผิด 24 ชั่วโมงนะคะ หลังจากนั้นส่งข้อความหาเขานะคะ 24 ชั่วโมงหมายถึงว่าคุยกันเสร็จปุ๊บให้ส่งข้อความเหมือนที่รัฐพูดเมื่อกี้ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ส่งไลน์ภายใน 24 ชั่วโมงนะภายใน 24 ชั่วโมงส่งข้อความจำได้ไหมคะ อันเนี้ยที่เราเคยคุยกันพี่เอใช่ไหม อันนี้ออยนะคะเราคุยกันเรื่องนั้นผ่านไปนะคะ ให้ส่งรูปหาเขานะคะ 7 วันหลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นเราสามารถไปคุยกับเขาในเรื่องที่เราต้องการนำเสนอเขาได้อ๋อพี่เอวันก่อนน่ะที่ออยคุยกันค้างเอาไว้พี่เอจำได้ไหมออยนัดชั่งน้ำหนักพี่เอได้ไหมตอนนี้ออยมีโปรแกรมนะคะนี่7วันนะคะนี่เราสามารถไปคุยกันได้30วันหลังจากนั้น ถ้าเกิดเขาไม่มี feedback อะไรหลังจากนั้นเอ้ยพี่เอเราไม่ได้เจอกันนานละนัดกินกาแฟกัน อันนี้คือการติดตามผลที่ดีมากนะคะ ข้อที่ 6 leverage digital networking ก็คือการสร้างตัวตนของตัวเองในการทำโซเชียล สิ่งที่ออยพูดอันนี้มันคือการทำ parallel กับการที่เราไปพบปะผู้คนเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องกลับมาทำโปรไฟล์ของเรา ก็คือการทำ branding ของตัวเราเองนี่นะออยจะไม่ลงลึกรายละเอียดอันนี้นะคะ เพราะว่าทีมงานเราสอนไปเยอะมาก เพราะว่าการลง branding ทำ branding ของตัวเราเองสำคัญมาก อ๋อพี่เดี๋ยวติดตามออยที่ Facebook นี่ออยได้นะ ติดตามที่เพจออยนี่ได้นะพี่ข้อมูลออยเยอะมากเลย พี่เราเอาไปศึกษาดูได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ ที่ทำให้เขาอะเชื่อมโยงกับเรา แล้วทำให้เราเป็นคนมีความน่าเชื่อถือได้ ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการผูกมิตร ก็คือการหาเพื่อนผูกมิตรสัมพันธ์ที่ดีเอาไว้ก่อน give before take หมายถึงว่าจำไว้นะคะว่าสำคัญก็คือการสร้าง connection ก็คือการหาเพื่อน การหาคนผูกมิตร ไม่ใช่เป็นการไป อยากสิ่งเขาเรียกนะ เป็นการทำให้เขาอยากจะซื้อของจากเรา แต่มันเป็น give before take สิ่งที่เราจะไปเจอเขา เราต้องคิดเอาไว้เสมอว่าเราจะเอาอะไรไปให้เขาดี สิ่งที่เรามีเรามีอะไรไปให้เขาดี สิ่งที่เรา แชร์ไปให้เขาดีนะเนี่ยคือเป็นสิ่งที่ถูกต้องมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น 7 หัวข้อนี้เป็น 7 หัวข้อที่ทำให้ทุกคนสร้างเพื่อนใหม่ได้เยอะเลย ใครที่พูดไม่เก่ง ใครที่พูดไม่เป็น ไม่รู้จะเข้าหาตรงไหน ไปย้อนฟังคลิป 7 วิธีเทคนิคของออย แล้วไปฝึกฝน เพราะการฝึกฝนการลงมือทำคือความสำเร็จที่ถูกต้องนะคะ stop stop แป๊บนะคะ